ใครที่เทรด Blitz กับ Exnova นะครับ วันนี้ผมจะมา sharing แนวทางการรับโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อหารายได้ต่อวันคือ พัน ถึง สองพัน บาทจากการเทรด Blitz ของ Exnova นะครับ สูตรนี้ต้องขอขอบคุณคุณสไปร์ที่ได้แบ่งปันนะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยละเอียดกันเลย จากหน้าการฝากเงินของแอป Exnova ครับ เพื่อนๆดูหน่อยนะฮะว่าเพื่อนๆได้โบนัสสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเล่นลิงก์เดียวกันเนี่ยก็จะได้นะครับ หลังจากนั้นครับมาดูครับ ตรงนี้ฮะ rank สูงสุดของเราครับ เราจะเอาที่โบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นมีขั้นต่ำในการฝากคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยฮะ ตรงนี้เขาให้สูงสุดแล้วนะครับ คือ สามหมื่นหกพัน ครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนฝากมากกว่านี้ เขาก็ให้เท่านี้ครับ ดังนั้นแนะนำว่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยคือขั้นต่ำเลยนะฮะที่ฝากแล้วก็ max สุดด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันนิดนึงครับเพื่อนครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีทุนฝากประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้คือทุนของเรานะครับ โบนัสที่จะได้คือ สามหมื่นหกพัน ครับ เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยจะได้ทุนทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน ในการเทรดนะครับ เราก็ใช้ตารางการเดินเงินของคุณเบสวิลครับมาคำนวณครับ จะได้ทั้งหมดกำไรต่อไม้ที่ สามสิบ บาทนะครับ อัตราการจ่ายอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ สิบ ไม้เนี่ยเราจะใช้ทุนทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน ถือว่า cover แล้วนะครับ สิบ ไม้โอกาสชนะคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ นะฮะ เพื่อนท่านใดที่ลงทุนทางเลือกมาก็จะรู้นะฮะว่ามันมี pattern ทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ รูปแบบครับ โอกาสแพ้คือ หนึ่งในพันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะฮะ ถ้ามี สิบ ไม้เนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับ แต่เงื่อนไขคืออย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าเรารับโบนัสอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะฮะ Trading Volume เนี่ยต้องคูณ สี่สิบ เท่า ต้องทำ turn ถึง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพื่อนบางคนเห็นแล้วท้อนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีสูตรยกเลิกโบนัสของคุณสไปร์นะฮะ เป็นอย่างไรครับเพื่อนครับ หน้าที่ของเราครับก็คือเทรดทำกำไรไปเรื่อยๆครับ โดยใช้ทุน สิบ ไม้จากโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าช่วยนะครับ แล้วเราจะคอยดูยอด turn ของโบนัสเสมอๆครับ โดยที่เราจะกดปุ่มยกเลิกโบนัสนั่นเองนะฮะ เพื่อความเข้าใจครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ สมมุติตัวอย่างนะฮะ เราเทรดได้มา หกหมื่นห้าพัน นะฮะ จาก ห้าหมื่นสี่พัน ครับ ได้มา หกหมื่นห้าพัน ละนะครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ เพื่อดูว่าณปัจจุบันนี้โบนัสเราเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ผมมีตัวอย่างให้ดูนะฮะ สมมุติเราฝากที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ มันจะโชว์ว่าโบนัส สามหมื่นหกพัน อย่างนี้นะฮะ เราทำ turn ได้ประมาณ สองแสน กว่าครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ เหลือ ยี่สิบเก้า วันครับ ไม่เป็นไรฮะ วิธีการดูว่าตอนนี้เนี่ย ถ้ายกเลิกแล้วได้เงินเท่าไหร่นะฮะ กดตรงนี้ครับครับ นี่ฮะ ยกเลิกโบนัสนะครับ เมื่อกดไปปุ๊บครับ มันจะโชว์แบบนี้นะครับ คุณแน่ใจหรือว่าต้องการยกเลิกโบนัสนะฮะ สังเกตครับ ถ้าเกิดยกเลิกปุ๊บเนี่ย เงินเราจะเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนก็มาเปรียบเทียบง่ายๆครับ จากทุนเดิมนะฮะ ที่เราฝากไป หมื่นแปดพัน นะฮะ มาหัก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจกดยกเลิกโบนัส ก็สามารถที่จะได้ทุนคืนมา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ ถือว่าเราได้กำไร หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว เพื่อนๆก็ทำเรื่องถอนได้เลยครับ แค่นี้เองครับ เทคนิคการรับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณสไปร์ หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับ